สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมเสือพาไป นะบรรยากาศยามค่ำนะครับ จากทุ่งนาลุงพลนะครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวนะครับเพื่อแต่ง นะตัวรำนะครับ ฉลองหนึ่งหมื่น sub ช่องมิยุกิชาแนลเนาะนะครับ ก็คือนางรำทุกคนนะฮะ นายรำนางรำทุกคนนะสามารถร่วมรำได้นะไม่จำกัดจำนวนนั่นเองนะผมโอ้โหนะ นะคุณมิยุกิเองก็กำลังแต่งตัวอยู่ตอนนี้นะผมนี่นะฮะ
นั่นดูภาษาเป็นบอก
หลายคนก็เพิ่งรำครั้งแรกนะฮะ ทางคุณมิยุกิชาแนลแล้วก็ป้าสานะครับนะครั้งแรกของป้าสาที่จะรำในวันนี้อีกเช่นกันนะครับผมนะครับ นะทุกคนกำลังวุ่นนะอีลุงตุงนางโฮลาโลโฮลาเลเฮลาโลนะครับ นะเนื่องจากบางคนไม่มีชุดนะฮะแต่ว่าก็มีนี่นะเพื่อน YouTube ของเรานะครับ สาวมนนะครับ มีมาให้เลือกนะหลากสีมากนะมีครบทุกสีสันนะครับ เพราะว่าคุณมิยุกิไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นสีอะไรนะฮะ
ผ้าถุงเก่า
นะใครจะใส่สีอะไรก็ได้หมดเลยนะผมนะครับ
ซักแล้วล่ะลูกซักแล้ว ขอให้เป็นผ้าถุง เอาเอาฟางมัดเด้อ
นะในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายนะฮะแต่เขาก็ เงาเงาง้อยง้อยเศร้าส้อยซึมซึม <laughs> เป็นยังไง ไม่สนุกไม่ตื่นเต้นไปกับเขาเหรอ <laughs> โอ้ เป็นอะไร เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย <laughs> โอ้ยไม่ใช่แมวนี่หว่า
อุ้ยสวยแล้ว
บางคนเหมือนจะนุ่งผ้าถุงไม่เป็นด้วยนะฮะ
เสือ ไม่ทายอมเด้อคืออาม
กัดให้นะ
ฮะ
ลองเดินดูสิ ใช้ความสามารถพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจับอย่าจับ
เอามาจับให้
ไม่ต้องไม่ต้องได้แล้ว
มีอะไรถามพี่เฟื่องได้ยังยงยังยืดน่ะ จ้ะ
เรียบร้อย ลองยกแขนดูสิ สะบัดแขนแรงๆโยกโยก เออเออเออ <laughs> อ่าเคยนุ่งผ้าถุงมาก่อนไหมครับเนี่ย
น่าจะแบบปีปีละปีละ
โอ้ สาวมนนะเป็นทั้งอ่าคนหาชุดมาให้แล้วก็ช่วยแต่งตัวอีกนะครับ
แต่งบ่เป็นดอกแต่งซื้อๆอันนี้ที่จริงๆเขาโพกหัวนะคะ แต่น้องเขาไม่มีเข็มขัด
อ่าชั่วคราวนะครับ
แล้วอันนี้มันยังไงอะนะ เขามัดยังไงกัน
อ่าพี่นิกทำไมล่ะครับ
จะไหนมานี่
ไม่คิดจะสนใจอะไรบ้างเลยเหรอ ฮะ
มามาเอา แต่มันจะเลี้ยวง่ายอยู่ล่ะ
ไม่ถึงใช่ไหม หางก็ต้องอยู่ทางหลังเหรอมั้ง หางตัวไหน
เสือไม่แต่งตัวบอก
โอ้ยนาทีเดียว แต่งนาทีเดียว
หมุนใหม่หมุนใหม่เอาใส่เกาะก่อนเดี๋ยว
โอ้เห็นไหม แต่ง นะให้สวยงามเนอะนะครับ
โอเคแล้วบอบรุษนะ
บรุษบรุษเดี๋ยวหนูสิซ่อนเงื่อน
นี่กี่ต้นเนาะ
น้องหายตัวไปไหน น้องนุกมาพี่ เกาะตัวไหนมุน ใช้พี่เกาะใส่ด้วยเหรอคะ
อันนี้ผมหนูอยู่ไหน อันนี้ผมหนูอยู่ตรงนี้
ยังลูกยังค่ะ
หนูลืมไหมหนูลืมไหม
ไม่มีใครเอาดอก
หนูลืมนะทำนี่ไม่เป็นหนูลืมให้หนูลืมเลย
ให้หน่อยลูก
สั่งเลยลาซาด้า
ตลาดนะ มันแน่นแปดสิบบาท
มันได้หัวค่าส่ง
อะไรอ่ะ พี่เบ้พี่เบ้นะทำได้
ไปหาซื้อตรงนั้นน่ะ
ตลาดนัด
โอ้ย เราก็ว่าของเราหายไปไหน
นัดเยอะแยะที่ไหนมาก็พากันแวะแล้วมันไม่มี
นี่ร้านข้างใน
หาสายชาตั้งนานว่าหายไปไหน
เอาทีละคนก็ได้
จ้าจ้าจ้าผมผม ไม่อันนี้อันนี้เขาจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแต่งหน้าแล้ว นี่คลิปอยู่นี่
ทีละคนนะคะทีละคนนะคะ
ในออฟเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวคนมา
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะไปแต่งตัวแล้วนะครับ
ที่สั่งโดนัท
ยายสมอนก็แต่งอยู่ตรงนี้
ไงอ่ะอันมาโดนัทสั่งโดนัท
เอามันเบียงมา ไม่เหมือนไม่เหมือนหมู เอาเข็มขัดให้เขาออก รู้เลย เข็มขัด เออแกะเข็มขัดออก
เสื้อผ้าพี่เสือนั้นจะอยู่ หลังรถนะฮะ พี่เสือเขาจะแต่งตัวเร็วแล้วนะเพราะว่าผู้ชายไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะนะครับ ใช้เวลาแค่นาทีเดียวเท่านั้นเองนะครับ พี่เสือจะแต่งหนึ่งนาทีจริงหรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกันดูนะครับทุกคน เห็นไหมฮะบอกแล้วพี่เสือแต่งนาทีเดียวนะครับ จริงหรือไม่แต่งตัวหนึ่งนาทีเสร็จ ไม่น่าจริงนะแต่ก็อาจจะจริงก็เป็นได้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเสื้อพอไปนะอย่าลืมนะครับสั่งซื้อ ที พี Skin นะครับ ที พี Coffee นะกาแฟ ที พี นะฮะ ซีบัคทอน plus เบต้ากลูแคนนะฮะโดยเฉพาะนะโปรวันพรุ่งนี้นะทุกคนนะครับ โปรวันพรุ่งนี้พิเศษนะฮะวันเกิดลุงพลนะโปรแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ อยากรู้ว่าแปดหนึ่งเจ็ดคืออะไรนะก็ โทรสอบถามได้ที่แอดมินได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับผม อันนี้ก็โยนไว้หลังรถก่อนเนาะนะครับ อืม โอ้ไม่สวยไม่สวยทำไม สงสัยจะเกินหนึ่งนาทีนะฮะ สงสัยจะเกินหนึ่งนาทีนะทุกคน โอเค ถือว่าเรียบร้อยแล้วอ้าวลืม ลืมอะไรรู้ไหม <laughs> ลืม โอ้ย เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะไม่นานนะครับ ของเราก็จะแต่งง่ายๆนะ อ่ะจบคลิปพอดีนะครับผม ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับบอกแล้วนะหนึ่งนาทีนิดๆนะฮะ